สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราอยู่ที่ฟอร์เต้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีงาน ฟอร์เต้พิตตี้นะคะ ใช่ค่ะ ก็มีการล้างรถนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่นะคะพี่ออคค่ะอยากให้พี่ออคแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมออกนะครับแต่ว่าในวงการเรียกออกปะป๊ามามานะครับครับ
อ๋อค่ะแล้วก็พี่มี <laughs> มีเกี่ยวกับ งานอะไรไหมคะหรือว่าตอนนี้มีธุรกิจอะไรอยู่คะ
อ๋อก็ธุรกิจนะครับที่เกี่ยวกับรถก็มี car care นะครับแล้วก็เป็นบริการรถสไลด์แล้วก็มีอู่นะครับ
อ๋อ
ครับ
อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับ car care ไหมคะ
ครับผมก็ car care ตั้งอยู่ที่ถนนคลองเรียง2นะครับผมก็ยังไงก็ไปใช้บริการกันได้
โอเคไงก็ไปใช้บริการกันได้นะคะ
ครับผม
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นถ้วย ในวันพิเศษนี้ได้มาไงคะ
ก็ผมแข่งรถมาประมาณ6-7 ปีแล้วครับครับก็ปี2012
อืม ใช่
2013นี้ได้แชมป์ประเทศไทยครับผมครับ
อ๋อโอเค
ครับ ถ้วยไหนประทับใจสุดก็เป็นถ้วย
เออ ที่สุด
กรุงโสมนะครับที่ได้ที่ตรังเนี่ยครับ
อืม
ครับ
โอเคค่ะให้มาดูถ้วยหน่อย โอเค โชว์ถ้วยหน่อยค่ะ นี่นะคะ มีความภาคภูมิใจไงคะกับถ้วยนี้
ก็วันนั้นแข่งกันเกือบประมาณ70คันนะครับ
อ๋อ 10 คัน
เราเป็นที่หนึ่งที่ได้มาแล้วก็เป็นถ้วยที่แบบเกียรติยศ
ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเลย
ใช่ใช่
ถือว่าเกิดเลยใช่ไหมคะถ้วยนี้
ก็เหมือนกับเรามั่นใจมากกว่านะครับเลยได้ถ้วยนี้มา
คิดว่าตัวเองเนี่ยมีคนรู้จักเยอะมากแค่ไหน
ก็ ถามว่าคนรู้จักไหมคือจริงๆเราเริ่มต้นเราเล่นรถนี่เพราะว่าเราชอบมากกว่าไม่ได้ต้องการให้ว่าจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนั้นมันเป็นผลพลอยได้ที่ว่าคนเขามาชอบเรา
แต่ว่า FC พี่เยอะนะหนูก็เป็น FC พี่คนนึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะต่อไปเราไปสัมภาษณ์ผู้จัดการดีกว่าค่ะ ไปเลยนะคะ อยากจะทราบว่าผู้จัดการเนี่ยมีความรู้สึกไงเกี่ยวกับได้จัดงานนี้
ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับชาวหาดใหญ่นะฮะจริงๆงานนี้เนี่ยเป็นงานปาร์ตี้ของฟอร์เต้นะครับซึ่งเราจัดปาร์ตี้ทุกครั้งเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายตลอดแต่งานนี้เป็นงานของที่ว่าต้อนรับกับเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ตอนนี้มีมอเตอร์โชว์ด้วย มีเกี่ยวกับอีเวนต์มอเตอร์โชว์เราก็เลย in trend รวมถึงช่วงนี้เนี่ยหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจของหาดใหญ่ทำให้สถานบันเทิงหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยบูมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาของอีเวนต์ของเรามาใส่เข้าไปก็ต้องขอบคุณคุณออกด้วยนะครับที่อุตส่าห์เอา ถ้วยรางวัลให้เกียรติเราเนี่ยเอารถแต่งมาล้างกันเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวเดินไปหาพี่ออกหน่อยนะครับ นี่ครับทีมงานพี่ออกเลยครับทีมงานพี่ออกนะครับหลายๆท่านเลยนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่อุตส่าห์รถมาแต่งมาให้เราดูกันในค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่งเป็นทีมงานในที่หาดใหญ่เลยนะครับแล้วที่บอกแล้วว่า ก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็พี่เขามี car care อยู่แถวตรงเส้นธรรมวิถีนะครับก็ไงก็เป็นอุดหนุนกันนะครับรถสวยๆมากมายเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันโดยพี่ออกด้วยนะครับขอบคุณพี่ออกมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่
นะคะเรามาสัมภาษณ์PR กันดีกว่า เอาหนูขอสัมภาษณ์พี่นานาแล้วกัน โอเค นี่นะคะก็ชื่ออะไรคะ
นานาค่ะ
อ๋อเมื่อกี้พี่ได้ขึ้นไปบนรถหรือเปล่า
ใช่ขึ้นไปสนุกมากเลย
ใช่ หนูอยากจะให้พี่เนี่ยพูดเชิญชวนเกี่ยวกับชาวหาดใหญ่แล้วก็ทุกที่เลยให้มาเที่ยวที่นี่กัน
ก็สำหรับชาวหาดใหญ่นะคะ ที่สนใจมาเที่ยว ดูแสงสียามค่ำคืนนะ แล้วก็มาสนุกสนานกันเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยก็เชิญมาที่ฟอร์เต้ได้เลย มีทุกคืนเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ฟอเต้ก็ คนนี้เลย เอาคนนี้ดีกว่าคนสวยของฟอเต้นะคะ เดี๋ยวก่อนอย่าเขินคนนี้สวยที่สุด คนเมื่อกี้พี่ขึ้นบนรถไหม
ไม่ได้ขึ้นค่ะ
ไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยคนสวยที่สุดเลย อยากจะเอาพูดเกี่ยวกับฟอเต้หน่อย มีความรักไงเกี่ยวกับฟอเต้บ้าง
รักฟอเต้ค่ะ พิตตี้น่ารักน่ารัก
โอเคค่ะ
ค่ะ
น่ารักนิสัยดีนะคะ เป็นกันเองใสๆเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็อีกคนนึงที่ขาดไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน คนนี้เป็นคนดูแลฟอเต้นะคะ
ครับผม
ควบคุมทุกอย่างดูแลทุกอย่างเลยให้พี่หนึ่งพูดถึงฟอเต้หน่อย
ของฟอเต้ผับของเรานะครับพูดถึงในด้านบริการนี่ขาดตกบกพร่องนี่บอกได้เลยแต่ราคาไม่แพง
ค่ะ
มาที่นี่สบายใจได้น้องๆสวยๆเยอะเอาใจดีทุกคนถ้าเกิดเอาใจไม่ดีบอกผู้จัดการทางผู้จัดการเขามีทีมงานดูแล นะไม่มีการโกงไม่มีการอะไรแขกทุกอย่างทำให้แขกสบายใจมาแล้วมีแต่ความสุขอย่างเดียวแต่อย่าไปให้ดิ้งเยอะเดี๋ยวกลับไปแล้วก็หมด แล้วก็จะปวดหัวตอนเช้าไม่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแต่มาที่สบายใจได้น้องๆบริการดีทุกคนและทีมงาน staff ของเรานี่
อยากให้พูดถึงฟอเต้หน่อยรักฟอเต้ไงบ้าง
อ๋อพูดถึงใครครับที่รักฟอเต้
เต้
ทุกคนรักกันหมดรักกันอยู่แบบพี่แบบน้อง ร้านอยู่ได้ทีมงานอยู่ได้ ครับผม
โอเคขอบคุณพี่หนึ่งค่ะ
ครับผมบุญรักษาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
สาธุค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับพี่มดนะคะ ซึ่งเป็นดาวของฟอเต้เลยนะคะ วันนี้อยากให้พี่มดพูดถึงฟอเต้หน่อยค่ะ ว่าฟอเต้เนี่ยน่าเที่ยวไงบ้าง
ค่ะ ฟอเต้สนุกมากค่ะ สาวๆสวย น่ารักทุกคน บริการดี เอาใจเก่ง น่ารักทุกคนเลยสวย
ค่ะ โอเค เรามากลุ่มนี้กันดีกว่า สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ กล้องหน่อย
ชื่อแตงโมค่ะ
โอ้แตงโม อ๋อพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกน้ำค่ะ
อ๋ออยากฝากถึงฟอเต้ไงบ้างคะ
ฝากอะไรดี
ฝากฟอเต้ด้วยนะคะ น้องๆก็น่ารักทุกคนค่ะ
บริการดีประทับใจนะคะ
บริการดีประทับใจก็เปิดตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งถึงตี 4นะคะ คะ
ไม่เชื่อที่ถามแขกได้นะคะ แขกใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ๋อ ไม่ใช่ที่ถามแขกได้นะคะ ถามแขกได้เลยว่าประทับใจหรือเปล่า น้องๆที่น่ารักหรือเปล่า
สุดยอดเลยครับน้องๆที่นี่
ค่ะ
อลังการ
อลังการใช่ไหมคะประทับใจ
อลังการหนึ่งเดียวในหาดใหญ่
การบริการใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
อาหารที่นี่อร่อยไหมคะ
ก็อร่อยครับ
อาหารอร่อยหาตาก็อร่อย
โอ้โหหากันไม่หมดนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่นี่นะคะ ซึ่งเป็นสาวสวยอีกคนหนึ่งเลยในร้านนะคะ อยากจะให้พี่นี่พูดถึงฟอเต้หน่อย
ค่ะ ก็เป็นสถานที่บันเทิงที่สนุกนะคะ ระดับหนึ่งในหาดใหญ่เลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนแบบ พี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ย มาเที่ยวกันนะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆเลยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ เข้ามาเลย ขอทางหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาพบกับพี่ปูพันหน้านั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมปูพันด้านะครับวันนี้ก็มาเนี่ยฮะมาฟอร์เต้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือคุณพ่อเคยอยู่สงขลาเมื่อนานมาแล้วนะฮะคือทำงานที่สงขลาประมาณ30 กว่าปีที่แล้วก็เคยมาจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะมาถึงหาดใหญ่เนี่ย ตอนนั้นนั่งรถไฟครับ วันหนึ่งโหนานมาก นานนานสุดๆจริงๆแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่มีนางเงือกเขาเรียกอะไรนะ
สงขลา
ที่สงขลา
หาดสมิลา
หาดสมิลานะฮะแล้วก็ซื้อของที่ตลาดกิมหยงใช่ไหมฮะ กิมหยงแล้วก็มีไปจุดประทัดคนนั้นก็มางานกับโหน่งยอชาก็ขึ้นไปบนเขาแล้วแบบ ไปจุดประทัดใหญ่ๆแล้วต้ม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 ผมก็จำไม่ได้ว่าวัดอะไรแล้วก็ผู้คน ของหาดใหญ่เนี่ยรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เป็นมิตร แล้วก็น่ารักดีครับแล้วผู้คนรู้สึกว่าเป็นเมืองซึ่งคับคั่งเหมือนอยู่แถวเยาวราชฮะคึกคักมาก เช้าๆหรือเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่ารถนี่ รถติดกันพอสมควรเลยใช่ไหมครับพอถามทีมงานในพงกกันงึกงึกเหมือนอยู่แถวพระรามเก้าเหมือนอยู่แถว แยกลำสาลีอะไรประมาณนี้แสดงว่าปริมาณคนเยอะมากนะครับเยอะมาก
วันนี้พี่ปูก็ได้มาเยือนฟอร์เต้ด้วยนะคะวันนี้มีการแสดงอะไรไหมคะ
ครับผม วันนี้ก็จะมีการ คล้ายๆเราเอาธีมของมอเตอร์โชว์มานะฮะมอเตอร์โชว์ก็จะมีการล้างรถนู่นนี่นั่นที่เป็นข่าวมาอย่างน้องอะไรนะที่เล่นหนังเลดๆหน่อยอ่ะ แล้วก็ แต่เราไม่ทำถึงขนาดนั้นเป็นแบบมีการอุ้มกันไม่ใช่อันนี้คือเซ็กซี่นะครับเอานางแบบที่สวยน่ารักน่ารักนะครับก็มาอาบน้ำคือมาไม่ใช่อาบน้ำมาล้างรถกันนะฮะก็ดูลีลาเปิดเพลงไปเต้นมันก็ดูกระชุ่มกระชวยให้กับ หนุ่มๆทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งเด็กทั้งแก่
กันทั้ง
ได้ เช็ดน้ำลายกันเลือดกำเดาไหลทะลักกันก็มาที่ฟอร์เต้นะครับมีแน่นอน หลังจากที่เสร็จการโชว์ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะไปขับกล่อมทางเสียงเพลงไปพูดคุยให้สนุกสนานกันในค่ำคืนวันนี้ครับ
ทุกคนต้องอดใจรอนะคะอยากให้พี่ปูพูดถึง
ครับผม
สิ่งประทับใจของฟอร์เต้หน่อย
ผู้จัดการครับเสียกล้องนะครับคุณก้องนี่เขา ทราบว่าตอนมาแรกๆนี่คือลูกค้าก็ยังไม่มากมายขนาดนี้ แต่ว่าด้วยการบริหารการจัดการของเขาเนี่ยทำให้ยอดการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นดีขึ้น และทำให้คนรู้จักฟอร์เต้มากขึ้นครับ นี่แหละครับก็ฝากไว้ด้วยฟอร์เต้อีกหนึ่งทางเลือกในให้กับคนหาดใหญ่ครับ
โอเคขอบคุณพี่ปูมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำพริตตี้ล้างรถนั่นเองเอาคนแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทอฟฟี่ค่ะ
คนที่สอง
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
สปายค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ จี๊ดค่ะ
โอเคคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะปาตินนะคะ สวัสดีค่ะวิยาค่ะ
โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นดาวของร้านเลยนะคะ ก็วันนี้อยากมาถามพี่ๆว่ารู้สึกไงที่ได้โดนคัดเลือกให้เป็นพริตตี้ล้างรถโอเค
ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากค่ะ รู้สึกภูมิใจคิดว่าเราสวยก็เลยเลือกเราอะไรอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่เลือกค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้เก็บนี้โอเคก็อยากให้พูดถึงฟอร์เต้นิดนึงว่าอยากจะพูดยังไงเชิญชวนนะคะ ให้ ชาวหาดใหญ่เนี่ยมาเที่ยวฟอร์เต้กันเอาของพี่ดีกว่า
อ๋อ ที่ร้านของเรานะคะ เด็กน่ารักค่ะ สวยแซ่บเวอร์ทุกคนเลยค่ะ การบริการนี่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ถ้า ผู้ชายเหงาๆเหนื่อยจากการทำงานมาเที่ยวที่ร้านเราได้นะคะ สาวๆมี เอาใจอยู่เยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็ประเดี๋ยวจะให้พี่ๆแต่ละคนเนี่ยโพสท่าเซ็กซี่โอเคนะ เอาคนละท่านะคะเริ่มจากพี่โจฟี่ก่อนไปข้างหน้าเลยค่ะ เอาคนต่อไปเลยค่ะ เอาท่าแบบเซ็กซี่ที่สุด เอาคนต่อไปเลยค่ะพี่จีนนะคะ ตัวเล็กแต่จีนนะคะ โอเคต่อไปพี่ฟอเต้เอ้ย พี่ฟาตินโอเค <laughs> คนต่อไปเลยค่ะ โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะขอบคุณค่ะ
All the sexy ladies that are making money for 2010, make some fucking noise. All the sexy ladies that are making money for 2010, make some fucking put your fucking crazy go.